สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องอีกรอบหนึ่งค่ะ มาค่ะพี่น้องมากินกันค่ะแซ่บๆจ้า เมนูของเฮาค่ะมื้อนี้แซ่บยามมื้อดึกค่ะพี่น้อง มื้ออื่นจะบ่ได้อยู่ค่ะ ก็เลยมากินเตรียมตัวเก็บข้าวเก็บของ จะไป <laughs> โอ้ย จะไปแคมปิ้งอีกแล้วค่ะพี่น้อง ไปเอารถที่สั่งไว้เนาะค่ะเนาะ แล้วก็จะเลยไปทะเลนะคะ ต่อเนาะ ก็เลยมากินกันก่อนค่ะ มื้ออื่นเช้าออกแต่เช้าค่ะ เพราะว่าหอยที่เฮาเก็บมาเดี๋ยวมันจะเสีย ติ๊กเลยต้มแช่ฟรีซเนาะค่ะเนาะ มาค่ะพี่น้อง น้ำลายแตกแล้ว มา มากินนำกันจ้า ผักสลัดสดๆเลยค่ะ ตำแตงค่ะพี่น้อง ตำแตงใส่ซีฟู้ด
Which one I gonna taste this?
อร่อยไหม
Very good.
ปลาแซลมอนนำค่ะมัน แซ่บค่ะ ผักสลัดที่เก็บที่จะไปแคมปิ้งนำค่ะ ก็เลยอันนั้นเก็บมาหลายนะคะ หอยจูบที่ลวกแช่ฟรีซล่ะค่ะพี่น้อง หอยแมลงภู่ก็ลวกแช่ฟรีซล่ะค่ะ เอามาตำพอกินซื่อๆนะคะเนาะ ว่ามื้ออื่นถ้าต้องออกแต่เช้า ย้านมันเสียค่ะ อันนี้แซ่บๆ มันหอมพี่น้อง ผักชีหอม คล้ายๆกับผักชีลาวค่ะ ต้มหอยพ่อพี่น้อง กลับมาก่อนขอจะมาหาเห็ดเมนูอัน หอยจูบค่ะ อยากจะมาอัน แรกว่าจะมาออม อัน บ่ได้ออมค่ะ เราจะเฮ็ด ก้อยเฮ็ดลาบเฮ็ดก้อยนะคะเนาะ มันนี้กินในครัวคือเก่าค่ะ เพราะว่า ในหมองโซฟาอันของเต็มพี่น้องเต็มเสื้อผงเสื้อผ้าจะไปนอนหลายคืนอยู่ค่ะ มาต่อค่ะพี่น้องเมื่อกี้น้องสาวคุณยายเขามาคุยธุระเนาะค่ะติ๊กก็เลยหยุดไปก่อนเนาะ <laughs> กินไปแล้วค่ะได้เติบแล้ว มาค่ะมา
Ooh, อร่อย I can take one.
มาอีกแล้ว
Wee, this one look very nice. ขอบคุณครับ
มาอีกแล้ว มาบอกแล้วเลยค่ะว่าจะแซมตาไปหน่อยนึง
อร่อยมากๆอืม
แต่บอกว่าใส่น้ำตาลก็จะมากินค่ะ ใส่ไปหน่อยเดียวไปหน่อย ให้บางซ้ำพ่อใหญ่เบิ่งแมวให้ค่ะ เพราะว่าเขาจะไป <coughs> กัน หลายมืออยู่ค่ะพี่น้อง2 คืนคิดว่า ก็เลย บอกของสาวพ่อใหญ่ให้เบิ่งแมวให้ คิดว่าพ่อใหญ่จะไปตกปลาแซลมอนค่ะ แซ่บๆ พี่น้อง ผักสลัดก็หวานดีค่ะ มันสดเนาะ ว่าสิห่อเมี่ยงบ่ได้ห่อพี่น้อง ให้กินง่ายๆ นะคะเนาะ เขาจะไปทะเลทางทรอนแฮมค่ะ เนี่ยว่าท่านนั้น มันอาจจะมีหอยหลายนะคะเนาะ ไปเบิ่งกัน บ่เคยไปจักเทื่อค่ะ ไปเบิ่งหอยบ้านเพิ่น มันคือทางบ้านตีบ่ เผื่อมีผักแปลกๆ ให้เฮาเก็บเนาะค่ะเนาะ ผมตีนสักหน่อยดีๆ ค่ะ แซ่บหลายพี่น้อง คงจะต้องเผ็ด เดี๋ยวขอขอบคุณหลายๆนะคะพี่น้องสำหรับ FC เก่า FC ใหม่เฮานะคะเนาะที่เขามาติดตามเป็นกำลังใจให้ตีกับครอบครัวนะคะเนาะขอบคุณหลายๆค่ะ จวดจัดดีค่ะ ขนมจีน ในคลิปก่อนพู้นเพิ่นว่าเพิ่นเว้าผิด เพิ่นว่าอันแป้งบ่กินเพิ่นว่า ที่ใดได้ขนมจีนก็คือแป้งเนาะค่ะเนาะ พี่เบิ่งสี เบิ่งสีเว้าผิด ลำผิดไหมคะ พี่น้องก็สิว่าอยู่ดอกว่าเว้าบ่คิดเนาะ เตรียมอุปกรณ์กับของกับข้าว ออกเดินทางกันค่ะ เพื่อได้ไปเก็บสตรอเบอรี่ฟาร์มเนาะค่ะพี่น้อง ทางพุ้นเพิ่นมีสตรอเบอรี่ค่ะ ขอรอลุ้นรอติดตามเนาะค่ะเนาะว่าตีจะพาพี่น้องไปเฮ็ดอีหยังเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าขับรถจากนี่กะไกลเติบอยู่ค่ะ สองไปกลับกะ 4-5 ชั่วโมงพุ้นค่ะ แซ่บพี่น้อง เจอกันหน่อยเปล่า เล่นอยู่คนเดียว มาค่ะพี่น้องคลิปนี้ติ๊กกับภาพมากินซ้ำเป็นสกอนนะคะเนาะเดี๋ยวให้มาผ่านคลิปหน้านะคะ แล้วก็รอ ลุ้นและติดตามนะคะว่าติ๊กจะพาพี่น้องไปเฮ็ดกิจกรรมอีหยังกันเนาะค่ะเนาะคลิปนี้ติ๊กขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ